คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับโคตรบ็อบ Channel เช่นเคยวันนี้มากับเกมสาวถ้ำนะฮะในทุน112 บาทนะครับ วันนี้มาทุน112 บาทเลขสวยๆนะ ว่ายังไงกันดีวันนี้ลุยเลยครับผมก่อนอื่นนะฮะ ลด bet กันก่อนเลยครับพี่น้องฮะลด bet กันก่อนเลยนะครับผม bet 40มันเกินไปฮะทุกคนใช่ไหมไปฮะ เอาสัก4แล้วกันนะวันนี้ ลองดูก่อนกดเทอร์โบแล้วลอง auto ไปสัก30ทีไปว่าไง เปิดประเดิมมาก่อนแล้วกันนะครับผมลองเชิงลองอะไรกันก่อนแล้วกันนะ โอเคฮะลุย ลุยฮะเคดอกนี้มา4 บาทแล้วยังไงฮะตรงนี้โอ้โหไล่ไหล น่าเสียดายนึกว่าจะมานะง่ายๆเมื่อกี้ก็ไม่เข้าเฉยเลย งงนะฮะได้ดอกนี้มา13 บาทโอเคสวยเลยนะครับ โอเคก่อนที่จะลุยกันต่อนะปล่อยมันไหลไปกันนะผมขอพูดถึงกิจกรรมนิดนึงตอนนี้กิจกรรม Road to 100 Subscriber นะครับผมนะ ถ้าครบ100 sub เรามีรางวัลมาแจกให้กับคนที่กด sub จำนวน10 รางวัลนะครับผมโดยการสุ่มแจกนะเพื่อน ครับผมแจกกันจุกๆเลยนะครับผมนะอยากได้ก็ต้องรีบแล้วนะฮะ ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมากดละกันนะครับผมแล้วเจอกันนะฮะใกล้แล้วใกล้แล้วนะเพื่อนๆอยากแจกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอเคป่ะ แล้วก็อยากเห็นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะจัดให้แน่นอน โอเคฮะลุยต่อเลยฮะดอกนี้14 บาทสวยอยู่นะครับ ดีนะถือว่ามาดีอยู่นะ ตอนนี้ยังกำไรอยู่โอเคอีก25 บาทเรียบร้อยขึ้น200แล้วไง แล้วมาต่ออีก4 บาทยังไงเค ไม่มาติดคิวดอกนี้มากับ Y 5 บาทโอเคสวยอยู่นะครับ เอาหน่อยดีวะ เอาหน่อยดีวะเหลือ10หมุนละ ยังไงจะจบยังไงมาดูกันนะว่าจะกำไรหรือเปล่าลองเชิง30หมุนนี้ หรือว่าจะกลับไปเท่าเดิมโอ้โห ไอสัตว์เอ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ โอ้โห ไหวหรือเปล่าไปฮะลองงัดเลยแล้วกัน ลองงัดเลยแล้วกันกับเบ็ดไปอีกสัก30ทีนะ ว่ายังไง ลุยดอกนี้6 บาทแล้วว่ายังไงฮะ โอ้โหพี่แดงแถวแรกไม่ลงนะ น่าเสียดายครับผมยังไง ลืมบอกเวลาเลยตอนนี้เวลาบ่าย 3นะครับผมบ่าย 3 บ่าย 3 ครึ่งนะฮะ ตามกันได้ตามกันได้นะช่วงนี้ก็เวลายังไงมาดูกันบ่าย 3 ครึ่งแต่ผมจะไม่เคยเล่นตอนบ่าย 3 ครึ่งนะ ผมก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่ลองดูฮะ จริงๆแม่งอยู่กับเวลาก็เป็นมีส่วนนะมีค่อนข้างที่จะมีส่วนเลย นะครับผมบางทีเล่นผิดเวลาแม่งไม่ให้ก็คือไม่ให้เลยนะฮะเกลือแบบเกลือสุดอะไรสุด นะ ไปครับผมลุย ยังไง โอ้โหไม่เข้าแถว3ฮะ โอ้โห เกลือมากเลยนะครับผมเนี่ย bet 8เนี่ย ไหวไหมเนี่ยเอ้ยแล้วเข้า free game ดอกนี้ เข้า free game ดอกนี้โอ้โหเสียดายเขียวว่ะ แม่น่าเสียดายจัดเลยมาอย่างเยอะขาแถว2ดูดิ โอ้โห ไม่เป็นไรฮะมาลุ้นกับ free game ดีกว่า10หมุนฟรี ขอเลยยิงขอเถอะถ้าไม่ได้รอบนี้นี่ก็ยากแล้วนะ ถ้า free game ไม่ได้คือจบแล้วนะบอกเลย เจดอกนี้57 บาทแล้วว่ายังไง10 10 10โอ้ what the fuck ถ้า10แถวแรกเข้านะ เจอกูแน่ไอ้เหี้ยคือแบบเต็มอะเต็มแผงอะทุกแถวมีหมดอะยกเว้นแถวเดียวอะ โอ้โห สภาพจะรั่ว เอาหน่อยดิเพื่อนโอ้โหดูดิไอ้เหี้ยไหวปะเนี่ยบ่าย 3:30ไหวปะเนี่ย เวลาเหี้ยมแล้วเนี่ย โอ้ยากแล้วทุกคน ยากแล้วไอ้เหี้ยก็ free game ได้มา100 เดียว bet 8เนี่ยอย่างน้อย200-300ก็ยังได้ปะวะไอ้เหี้ย โอ้โหอย่างนี้ยากแล้วครับ ยากแล้วครับ ไปฮะงานสุดเลยไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วมา bet 12เลยมา ไอ้เหี้ยดูดิโอ้โห28 บาทดอกนี้ยังไง มาดีเอมาดอกนี้21 บาทแล้วว่ายังไงเคสวยดอกนี้วายได้ใช้และม่วงเอ้ยชมพูแถวแรก โอ้โหไม่เข้า แม่งเอ้ยไหวหรือเปล่าเนี่ยหนู เอาหน่อยเว้ยถ้าไม่ได้ก็ให้กูหมดไปเถอะสัตว์อย่าดึงอย่าดึงขอร้อง ไม่ชอบเว้ย ไม่ชอบมึงจะไม่ให้กูหมดไปนะ อย่าทำให้กูเสียเวลา ไอ้เหี้ย โอ้โหอย่างเกลือเดี๋ยวทุกคนดูดิ ไหวปะเนี่ย เรื่องจะไม่ไหว ไม่ได้หมายถึงเกมหมายถึงกูเนี่ยไม่ใช่ปวดท้องว่ะสัตว์ โอ้ยเหี้ย ทุกคนดูไหลรัวๆเอ้ยดอกนี้มายังไง226 บาทว่ะ เอาดิแล้วเคดอกนี้ไหลมาต่อ57 บาทว่ายังไงคอมโบหรือเปล่าดอกนี้มาอีก7 บาทฮะ โอ้โหสวยอยู่ครับไม้นี้291 บาทครับผม เอาเรื่องอยู่นะเงินรางวัลก้อนโตดอกนี้ ถือว่ายื้อไปต่อได้อีกนิดหน่อยแล้วเพิ่ม bet งัดต่อไปเลยฮะไม่มีอะไรจะเสียแล้วใส่สุดไม่เอาทรง ใส่สุดไม่เอาทรงดอกนี้วายแถว3มาได้ใช้หรือเปล่า มากับน้ำเงินดอกนี้30 บาทแล้วว่ายังไง10ดอกนี้ไหลมาต่อเป็น คูณ5แล้ว ไหลกระแดงมาอยู่ที่500 บาทโอเคสวยเลย โอเคดิอย่างนี้คุยกันได้ครับผมขึ้นมา500แล้วฮะ เอาเลยครับผมวัดสุดอยู่แล้วเจยังไงสวยดอกนี้วายมา120 บาทลงมาและคิวยังไงล่ะโอเคดอกนี้มา72 บาทแล้ววายแตกแถว3ดอกนี้ไหลแน่นอน ปุ๊บแบบนี้แล้วมาครับวายแถว2อย่างนี้ได้ใช้หรือเปล่าโอเคสวย55 บาทแล้วคอมโบไหลยาวๆตอนนี้คูณ6แล้ว มา260 บาทตอนนี้คูณ7แล้วยังไง โอ้โหวายมารัวๆทุกคนดอกนี้210 บาทดอกนี้สวยๆ โอ้โหไม้นี้เดือดอะทุกคนนะเงินรางวัลก้อนโตดอกนี้มา1 8,000เอ้ย883 บาท8,000เกิน 8,000 เฉย188 บาทดอกนี้ยังไงฮะเอาว่ะ มันมาแล้วว่ะ มันมาแล้วว่ะเพิ่ม bet งัดไปดีครับผม เคดอกนี้16 บาทนะผมยังไงฮะ ยังไงฮะดอกนี้30 บาทนะผม และคิวยังไงดอกนี้โอเควายดอกนี้สวยๆ1,028 บาททุกคนเอาดีครับผม แล้วไหลมาต่อ144 บาทโอเค พอครับผมอย่างนี้เลิกดีกว่านะสวยแล้วครับผมอยู่ต่อผมว่า เสียวแล้วเริ่มเสียวแล้วโอเคครับผมนะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกับโคตรบ็อบ Channel ด้วยครับผม และเจอกันในวันถัดไปฮะสวัสดีครับผม